KONDOsan.
พระอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้า กลิ่นสดชื่นของดอกไม้อบอวลในอากาศ เสียงไก่ขันอย่างมีความสุข แกะกำลังร้อง และฝูงวัวกำลังร้องม้อไปทั่วฟาร์ม และก็มีเสียงแสนร่าเริงอีกเสียงดังอยู่ไม่ไกล
ลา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  คนแสนสวยของฉัน
ขณะที่แพะสไตลิสต์สนุกกับการถักเสื้อกันหนาวหลากสี เธอไม่รู้ว่าหมาป่ากำลังแอบมองเธอผ่านทางหน้าต่าง หมาป่าแอบดูสิ่งที่เธอทำ จากนั้นก็หนีไป
ลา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  คนแสนสวยของฉัน ลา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  ไม้ถักพิเศษของฉัน ถักเสื้อและถุงเท้า ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว
แพะสไตลิสต์ยังคงร้องเพลงไปถักเสื้อไปตอนที่หมาป่าโผล่มาพร้อมกับไม้ถัก
อรุณสวัสดิ์สไตลิสต์
อรุณสวัสดิ์หมาป่า
ฉันเข้าไปได้ไหม
ได้สิ ประตูเปิดอยู่
แล้วนี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะนั่นอะไร
ดูสิ ฉันถักเสื้อกันหนาวสวยๆให้ตัวเองอ่ะ นายชอบมะ
ก็ไม่เลวนะแต่เธอถักช้าไปหน่อยไหมเนี่ยฮะฉันว่าฉันถักผ้าพันคอเสร็จก่อนที่เธอจะถักแขนเสื้อเสร็จซะอีกนะ
ฮะ นายล้อฉันเล่นหรือไง ไร้สาระหมาป่า ฉันว่านายไม่รู้วิธีถักหรอกนะ
เรามาพนันกันไหมล่ะเอาเป็น ไข่5 ฟองเธอคิดว่าไง
ไม่แน่ใจ ตกลงแล้วกัน
งั้นขอไม้ถักพวกนี้หน่อยนะแล้วเธอเอาไอ้นี่ไปฉันจะใช้ไม้ถักคู่นี้ถักเริ่มนับถอยหลังได้เลยนะเอาละ3
2
และปรากฏว่าหลังจากที่เห็นแพะสไตลิสต์เริ่มถักหมาป่าก็พบไม้ถักอีกสองคู่ เขารีบเอาหมากฝรั่งติดที่ไม้ถักคู่หนึ่งทันที
1
โอ้ไม่ มันเหนียวมากเลย นี่มันไม้ถักอะไรกันเนี่ย
พอเถอะนะเลิกหาข้ออ้างสักทีเถอะฉันเริ่มถักแล้วนะเห็นเปล่า
นี่นายทำใช่ไหม นายโกงนี่นาหมาป่า
อย่าทำตัวขี้แพ้ไปหน่อยเลยสไตลิสต์แหม
เอาหมากฝรั่งติดเต็มเลย ติดเสื้อกันหนาวติดผมติดเสื้อผ้า นายทำไปได้ยังไงอะ <laughs>
แพะสไตลิสต์วิ่งไปที่ทะเลสาบและแกะหมากฝรั่งที่ติดทั่วตัวออก
โอ้มันไม่ออกอ่ะ
หมากฝรั่งติดหนึบและแกะไม่ออก
ว้ายว้ายว้าย
หมาป่าเดินไปหาเธอเขามองดูแพะสไตลิสต์ดิ้นรนในทะเลสาบแล้วก็หัวเราะออกมา
โอ้ โอ้สไตลิสต์เธอเปลี่ยนสไตล์แล้วสินะเนี่ยเธอย้อมผมสีเขียวกันเหรอเนี่ยแหมมันเป็นเทรนด์ของปีนี้กันเหรอ <laughs> แต่เธอดูดีนะเนี่ย
ฉันไม่คุยกับนายแล้วเงียบไปเลยเข้าใจไหมชะ
แพะสไตลิสต์เปียกเปื้อนและเหนียวตัว เธอหมดความอดทนที่หมาป่าหัวเราะเยาะและอยากให้เรื่องทั้งหมดนี้ยุติลงตอนนั้นเองเธอก็คิดออก
ฮะ ฮะ แม่บอกว่าแป้งฝุ่นจะทำให้แป้งโดหลุดออกมันอาจใช้กับหมากฝรั่งได้ ไม่
<laughs> โอ้สไตลิสต์ <laughs> เธอคิดจะเป็นผีด้วยเหรอเนี่ยแหมน่าขำ
ฉันเอาหมากฝรั่งออกได้เมื่อไหร่นายเจอแน่
แพะสไตลิสต์แกะหมากฝรั่งออกไม่ได้ไม่ว่าจะทำยังไงและเธอก็ไม่อยากจะตัดผมเลยด้วย
โอ้ฉันไม่อยากตัดผมหรือว่าเสื้อใหม่ของฉันน่ะบางทีฉันอาจจะปิดผมด้วยที่คาดผมนี่
แพะสไตลิสต์ทำที่คาดผมอันสวยแต่วันนี้โชคไม่เข้าข้างเธอเลย
ยุย ไม่นะฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย
<laughs> นี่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 เธออยากจะมีเขาด้วยเหรอเนี่ยฮะสไตลิสต์
หยุดพูดไปเลยนะแค่นี้ก็ฉุนมากแล้วด้วยฉันไม่อยากยุ่งกับนายตอนนี้โอ้มันละลายเฮ้ย โอ้ยฉันรู้แล้วน้ำแข็งต้องไปหาน้ำแข็งแล้วล่ะ
แพะสไตลิสต์วางน้ำแข็งบนหมากฝรั่ง
ฮ่าพอมันแข็งตัวมันก็จะหลุดออกมาฮุเร่
ในที่สุดหมากฝรั่งก็แข็งตัวและหลุดออกจากผมของแพะสไตลิสต์และเสื้อหนาว
ได้เวลาจัดการหมาป่าแล้ว
ดูสิสไตลิสต์มันสะอาดแล้วไม่เห็นต้องทำให้มันยุ่งยากเลยนะฉันคิดว่ามันตลกดีออก <laughs> เอาสไตลิสต์จะทำอะไรเหรอเอาไข่มาให้ฉันทำไมกันล่ะฮะ
ฉันรู้ว่านายไม่ใช่เพื่อนที่แย่ นายแค่ไม่รู้จักวิธีเล่นเท่านั้นและนายชอบเล่นแผลงๆด้วยแต่ฉันก็รักนายไข่พวกนี้ฉันให้เป็นของขวัญนายแล้วกัน
หมาป่าตาโตอ้าปากค้างที่แพะสไตลิสต์ทำเขาประหลาดใจเขาเริ่มพูดติดอ่างเพราะกำลังงงอยู่
สไตลิสต์แต่ทำไม เธอรักฉันกันเหรอโอ้ เธอไม่โกรธฉันเหรอเนี่ย
ไม่โกรธเลย
พอได้ยินเสียงปฏิกิริยาของแพะสไตลิสต์หมาป่าก็รู้สึกแย่มากและขอโทษด้วยน้ำตานองหน้า
ฉันขอโทษนะฉันเป็นเพื่อนที่แย่มากเลยอ่ะ เธอยังรักฉันทั้งที่ฉันทำแย่แบบนั้นกับเธอเธอรักฉันเธอรักฉัน